Welcome to Start with Wai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
ปณิธานของ Start with Wai Podcast ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast คุณอยู่กับผมไวธนาวัฒน์มาลาบุปผาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ใน episode นี้ผมอยากจะมาแบ่งปันครับ ให้กับทุกๆท่านที่เป็นแฟนรายการเป็นผู้ติดตาม podcast ของผมนะครับ ให้เห็นถึง direction เห็นถึงทิศทางของ podcast ของผมตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไปนะครับ ว่าจุดเน้นนะครับที่ผม เชื่อมโยงต่อเนื่องจาก episode ที่แล้วนะครับ ที่ผมตั้ง Objective ของปี 2021 ของผมนะครับว่า Objective ที่2เนี่ยแบ่งปันความรู้เพื่อช่วยให้กับธุรกิจไทยเติบโตขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปข้างหน้านะครับจาก Objective ข้อนี้เนี่ยผมเลยมีปณิธานที่จะ ทำ podcast ของผม Start with Wai อันนี้เนี่ยนะครับด้วยภารกิจแบบนี้ครับว่าภารกิจของ Start with Wai เนี่ย ต้องการที่จะช่วยจุด start ความคิดแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับช่วยให้ธุรกิจไทยเนี่ยสามารถ transform นะครับเป็นธุรกิจออนไลน์ได้ประสบความสำเร็จ ที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงตั้งภารกิจหรือปณิธานของช่อง Start with Wai ออกมาในรูปแบบนี้นะครับผมต้องการทำให้มันชัดเจนขึ้นและช่องผมก็จะเน้นทำคอนเทนต์ที่จะไปสู่ภารกิจอันนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับทุกท่านเองก็น่าจะมีเรื่องที่กังวลใจต้อนรับปีใหม่เลยก็คือเรื่องของโควิด -19 ที่ ทิศทางเนี่ยออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามันคงที่จะไม่ได้หายไปจากประเทศไทยและโลกของเราอย่างง่ายดาย ในปี 2021 นี้อย่างแน่นอนนะครับการทำธุรกิจออนไลน์นะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นตัวเลือกอีกต่อไปแล้วครับแต่มันต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆกับทุกๆธุรกิจเลยไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจแบบไหนมาก่อนแต่ต้องบอกว่าธุรกิจออนไลน์เป็นช่องทางที่จะทำให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของคุณได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง สัมผัสตัวไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีสาขาอีกต่อไปนะครับเลยเชื่อมั่นเลยว่าปี 2021 นี้จะยังคงเป็นปีทองของธุรกิจต่างๆที่สามารถแปลงหรือ transform ตัวเองให้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ได้อย่างเต็มสูบและ e-commerce หรือการทำธุรกิจออนไลน์เป็นหนึ่งในทิศทางที่ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกๆธุรกิจต้องมา ผมตั้งภารกิจเลยว่า ปี 2021 นี้นะครับ ต้องการที่จะให้ช่อง Start with Wai Podcast Start with Wai เนี่ยทำหน้าที่นั้น ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับ เป็นช่องที่จะแบ่งปันความรู้เพื่อที่จะช่วยให้ทุกๆท่าน ไม่ว่าจะ เป็นทุกท่านที่ทำงานอยู่ใน corporate นะครับ หรือเป็นเจ้าของกิจการนะครับ สามารถที่จะเอาความรู้นะครับที่ผมแบ่งปันในทุกๆ episode เนี่ยไปต่อยอดให้กับธุรกิจของท่าน สามารถทำธุรกิจให้เติบโตได้เป็นอย่างดีขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตไปได้เป็นอย่างดี แม้จะเจอวิกฤตโควิดในปีนี้นะครับ ในช่องของ Start with Wai เนี่ยด้วยภารกิจอันนี้นะครับที่ผมตั้งเป้าว่าจะช่วยให้ทุกท่านสามารถสร้างธุรกิจออนไลน์ นะครับทำให้ธุรกิจของท่านเติบโตได้ในปีนี้ ผมก็จะวางธีมของคอนเทนต์นะครับเนื้อหาของ podcast เนี่ยออกมาเป็น 5 ประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่ 1 ครับ ก็เป็นการแบ่งปันเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเป็นผู้ประกอบการนะครับการเป็นสตาร์ทอัพความรู้ของการเป็นเจ้าของกิจการนะครับในการทำธุรกิจต่างๆ อันนี้เป็น คอนเทนต์ part ที่1นะครับ part ที่ 2 เป็นเรื่องของอีคอมเมิร์ซครับทำยังไงนะถึงจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยก้าวเข้ามาสู่การทำอีคอมเมิร์ซได้อย่างเต็มรูปแบบ part ที่ 3 คือเรื่องของ leadership นะครับแน่นอนการขับเคลื่อนธุรกิจในยุคนี้เนี่ยภาวะผู้นำ ยิ่งจะสำคัญมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็ผมก็จะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เรื่องของภาวะผู้นำ part ที่4นะครับเป็น part ที่ผมจะเสริมขึ้นมาใหม่เสริมเข้ามาเพิ่มขึ้นมากขึ้นในปี 2021 นี้ก็คือเรื่องของกรณีศึกษาครับ ว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยที่ประสบความสำเร็จแล้วในการเอาออนไลน์หรือว่าอีคอมเมิร์ซมาขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตได้เป็นอย่างดีเป็นกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีธุรกิจใดบ้าง และทุกท่านก็จะได้สามารถมาเรียนรู้นะครับมาศึกษาเป็นตัวอย่างได้ที่จะ เรียกได้ว่าเป็น shortcut เพื่อทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยสามารถที่จะเอารูปแบบของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไปปรับใช้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ part ที่5ครับก็เป็นเรื่องของการอัปเดต ความรู้ข่าวสารความเป็นไปในแวดวงของเทคโนโลยีธุรกิจออนไลน์เพราะว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆเทคโนโลยีแพลตฟอร์มต่างๆมีการปรับตัวเร็วมากๆนะครับก็จะ ให้คำมั่นสัญญาในการอัปเดตความรู้แบบนี้ต่อไปทั้ง5หัวข้อนี้นะครับก็ podcast ใน episode นี้ก็สั้นๆแบบนี้ครับต้องการที่จะสื่อสารให้ทุกท่านที่ติดตาม podcast Start with Wai ได้เห็นถึงทิศทาง ของช่อง Start with Wai ปีนี้ต่อไปนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ
Start with Why Podcast.